Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
I grew up in a
วันพามาเที่ยวที่นี่ค่ะ นี่ค่ะ เข้าฟรี ห้ามจักรยาน ห้ามม้า ห้ามแอลกอฮอล์ 10 โมงถึง 4 โมง ดอกอะไรไม่รู้นะคะทุกคน ดอกอะไรไม่รู้ แต่สวยอะ สวยสวย คล้ายๆทิวลิปเลย แต่มันไม่แน่ใจว่าใช่ทิว มันว่าอารมณ์ก็จะคล้ายๆสวนดอกไม้ของ สมเด็จย่าที่อยู่ทางเชียงรายอะ อารมณ์มันว่าก็จะประมาณนั้นแหละคุณ นี่นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ มันเป็นเหมือนแลนด์มาร์คนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีพันไม้อะไรแปลกๆไหม เดี๋ยววันถ่ายคลิปให้ดูนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แดดดีมาก แดดดี แดดดีสุดๆ แดดดี แดดดี ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน <laughs> เขาจะมายืนถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ ไปค่ะ เราเข้าไปดูข้างในกันทุกคน ต้นนี้นะคะ มันสามารถใหญ่ได้เท่านี้เลยนะคะ ที่บ้านวัน ว้าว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  ซี่ เนี่ยกล้วยไม้เนี่ยค่ะ สีสวยๆ เนี่ย ว้าว มีหลายต้นที่อยู่โซนเอเชีย อันนี้ใช่ตีนตุ๊กแกไหมคะเพื่อนๆ ถ้าใครทราบบอกวันหน่อยนะ ใช่ตีนตุ๊กแกไหม เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้โห ต้นใหญ่มากค่ะ ต้นใหญ่มาก มีต้นไม้แปลกๆ เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ มีใบแปลกๆ เต็มเลย เยอะมากเยอะมากมันจะเป็นเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะ คล้ายๆเป็น ซุ้มเป็นเรือนกระจกอะค่ะเป็นเรือนกระจกที่สำหรับไม้เนี่ยค่ะ ไม้พันร้อนต่างๆไม้เขตร้อนนะคะจะคล้ายๆอย่างที่บันบอกแหละค่ะว่าเหมือนสวนสมเด็จย่า สวนสมเด็จย่าที่อยู่ทางเชียงรายนะคะ เนี่ยค่ะสวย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  คนไม่เคยเห็นก็ตื่นเต้นแต่เราว่าเรามาเห็นนานๆเราเห็นทีเราก็ตื่นเต้นอยู่ดีละค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นต้นไม้เขตร้อน ที่เรา ทราบกันอยู่นี่นะคะมีปรงมีอะไร เยอะแยะมากมายนี่นะคะ เนี่ยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยววันพาไปดูส่วนอื่นอีกนะคะไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันนะคะ ต้นนี้นี่ มีต้นอันนี้ด้วยค่ะแล้วก็นี่ค่ะมีเฟิร์นข้าหลวง มีเฟิร์นข้าหลวงกอยังไม่ใหญ่เท่าที่ควรนะคะเฟิร์นข้าหลวง เนี่ยค่ะ มีอยู่3กอเฟิร์นข้าหลวง นะคะ อันนี้ ที่ตอนนี้เราฮิตอยู่บ้านเราอ่ะมันจำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ยค่ะ ใบด่าง อยู่นี่แต่มันยังใบไม่ใหญ่มากนะคะนี่ค่ะ ใบยังไม่ใหญ่เท่าที่ควรเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ใบยังไม่ ใหญ่เท่าที่ควร แล้วก็นี่มันเห็นต้นอันนี้ค่ะต้นแปลกๆต้นอะไรไม่รู้ นะคะ นี่แล้วก็มีโฮย่าอันนี้โฮย่าแน่นอนดิฉันจำได้นะ อันนี้โฮย่าแน่นอน เพราะดอกอยู่นี่ดอกโฮย่าอยู่นี่ค่ะนี่ นี่ค่ะดอกโฮย่า อันนี้ที่เป็นโฮย่าใบหัวใจ นี่มีดอกอันนี้ด้วยครับพี่ทุกคน นี่เนี่ย นี่ค่ะแล้วก็มีพวกลิ้นมังกรอยู่นี่ นี่ค่ะ นี่มีต้นโกศลด้วยค่ะทุกคน ต้นโกศล ดอกอะไรอ่ะทุกคนใครรู้ชื่อบอกวันหน่อยนะเนี่ยค่ะ ดอกอะไรอ่ะ เนี่ยค่ะทุกคนอันนี้ชื่อดอกอะไรคะเนี่ยทุกคนถ้าใครรู้ชื่อบอกวันหน่อยนะ เนี่ยค่ะแต่วันที่ว่าที่ไทยมี
Naranja.
นี่ทุกคน ใช่ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงไหมอะ เนี่ยค่ะ ใช่ไหมทุกคนใช่ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงไหม เนี่ย หนูจำชื่อไม่ได้มันเป็นไม้เลื้อยอะ ใช่ไหมคะทุกคน หนูจำไม่ได้ใครรู้บอกหนูหน่อยนะ พี่เพื่อนเพื่อนค่ะอันนี้ใช่ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงไหมถ้าใช่บอกวันหน่อยนะ เนี่ยนะคะ ต้นใหญ่มากทุกคนดูดิ ต้นยังใหญ่เลยอะดูดิ เนี่ย ว้ายวันเห็นลิ้นมังกรด้วยอะคุณมีลิ้นมังกรด้วยเนี่ยแล้วก็ต้นอะไรไม่รู้เนี่ยค่ะ ที่ดอกเขาแปลกๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มีไม้แปลกๆหลายต้นอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีไอเนี่ยที่เราห่อ ไม่ใช่ใบเตยค่ะใบอะไรไม่รู้ที่เวลาเราไปซื้อ ต้นไม้ไอ้ไม้กำ <laughs> กล้วยไม้ไปไหว้พระเราเห็นอันนี้ เนี่ยค่ะแล้วก็ต้นอะไร นี่ที่วันจะให้ดูอยู่นี่ค่ะนี่ ค่ะ ต้นลิ้นมังกรแล้วก็มีต้นกล้วยบ้านเราด้วยนะคะเนี่ยใช่บานานบ้านเราไหมเนี่ย เนี่ยค่ะทุกคน วันไม่รู้ใช่หม้อข้าวหม้อแกงลิงไหมวันอาจจะเข้าใจผิดก็ได้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เขามีชื่ออยู่นะคะแต่วันหาชื่อเขาไม่เจอเนี่ยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยววันพาไปดูเอาต้นปาล์มมาไว้ในนี้ด้วยนะคะเนี่ย ใช่ไหมคะ ใช่ต้นปาล์มไหมคะเพื่อนๆ ต้นอะไรใครรู้บอกวันหน่อยนะใครทำสวน เกษตรบอกวันหน่อยนะคะว่าอันนี้ใช่ ต้นปาล์มไหม นี่นะคะที่นี่เขาเอาเข้ามาปลูกอยู่ในนี้เลยนะปลูกอยู่ในซุ้มอย่างใหญ่ต้นอย่างใหญ่ เนี่ยค่ะ ใหญ่มาก อันนี้ยังเดินไม่ถึงยังเดินไม่หลายที่เลยนะคะ อันนี้อยู่ในซุ้มเดียว <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยววันพาไปดูอีก ฉันเจอต้นมะกรูดคุณ ต้นมะกรูดต้นยังใหญ่ นี่นะคะ อยากขโมยกลับบ้านเลย สวยมาก บรรยากาศดีมาก นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีร้านกาแฟ นี่ค่ะ ร้านกาแฟ เพราะแดดมันดีจริงๆทุกคน แดดดีมาก วันนี้แดดดีจริงๆค่ะ แดดดี นะคะ แตกแล้ว ที่นี่แตกแล้ว ที่นี่ออกดอกแล้ว แต่ที่นอร์เวย์ยังไม่ออกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันพามาดู นี่ค่ะ ซุ้มแบบนี้ที่ดิฉันอยากได้ นี่ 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 ซุ้มแบบนี้ที่ฉันอยากได้ ดิฉันอยากได้ นี่แหละค่ะ เป็นซุ้มในฝัน อยากทำซุ้มกุหลาบแบบนี้ค่ะทุกคน แต่ดูท่าคงจะรอดยากค่ะ คงจะอดค่ะ คงจะอด เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยววันรอให้ เขาถ่ายเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยเข้าไป นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ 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 นี่ค่ะ นางมาแล้ว เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาแล้ว ขออภัยนะคะ เดี๋ยววันจะให้เห็น เนี่ยค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน มาแล้ว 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 มา นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นแล้วอดไม่ได้จริงๆ กุหลาบ ไอ้ดอกไม้สวยๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็ เดี๋ยวกำลังจะรอบานแล้วมั้งคะนี่ค่ะ นี่มีหลายพัน หลายชาติหลายพัน มีดอกแปลกๆ นี่นะคะทุกคน ไปครับทุกคน เดี๋ยววันนี้วันยังไม่รู้ว่าเราจะได้ไปไหนต่อ ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้เรา จบกันตรงนี้กันนะคะ ที่สวนดอกไม้และเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ ว่าคลิปต่อไปวันจะพาไปไหน ยังไงวันขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุก Subscribe นะคะ วันขอบคุณมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่มีคำแนะนำคำติชมมาให้วันทุกครั้งที่วันออกคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ และเราเจอกันอีกคลิปต่อไปนะคะ Love you นะคะ บ๊ายบาย ดูแลตัวเองนะทุกคน รักษาสุขภาพค่ะ บ๊ายบายค่ะ วันไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันคลิปต่อไป สวัสดี
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
I grew up in a place where they told you.